สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง HA Auto Review ช่องที่เราจะพาคุณไปรู้จักกับรถรุ่นใหม่ล่าสุดจากทั่วโลก อย่าลืมกดติดตามช่องของเราไว้ก่อนเลยนะครับ เพื่อไม่พลาดการรีวิวรถใหม่ๆ และอัปเดตเทคโนโลยีรถยนต์ที่กำลังจะมาถึง วันนี้เราจะพามาทำความรู้จักกับรถยนต์ซีดานยอดนิยมรุ่นใหม่ล่าสุด สองพันยี่สิบหก Honda Civic X U G ที่เรียกได้ว่าเป็นการผสมผสานระหว่างความสปอร์ต ความหรูหราและเทคโนโลยีอัจฉริยะได้อย่างลงตัวที่สุดตั้งแต่ Civic เคยมีมา Honda Civic X U G ปี สองพันยี่สิบหก มาพร้อมดีไซน์ภายนอกที่ได้รับการปรับโฉมใหม่ทั้งหมด เน้นเส้นสายที่คมชัดและดูดุดันมากขึ้น กระจังหน้าแบบใหม่ที่ใหญ่ขึ้นให้ความรู้สึกพรีเมียม ผสานกับไฟหน้า แอล อี ดี แบบ Full System ที่ให้ความสว่างคมชัดและเพิ่มความปลอดภัยในยามค่ำคืน ด้านท้ายของรถถูกออกแบบให้ดูโฉบเฉี่ยวด้วยไฟท้ายแบบ C-shape ที่เป็นเอกลักษณ์ของ Civic พร้อมสปอยเลอร์ขนาดเล็กเพิ่มความสปอร์ตอย่างลงตัว ในส่วนของมิติตัวถัง Civic X U G สองพันยี่สิบหก มีความยาวประมาณ สี่พันหกร้อยเก้าสิบ มิลลิเมตร กว้าง หนึ่งพันแปดร้อย มิลลิเมตร และสูง หนึ่งพันสี่ร้อยสิบห้า มิลลิเมตร ซึ่งให้ความรู้สึกมั่นคงบนท้องถนนและมีสมดุลในการขับขี่ที่ยอดเยี่ยม ระบบกันสะเทือนด้านหน้าแบบ MacPherson Strut และด้านหลังแบบ Multi-Link ที่ได้รับการปรับจูนใหม่ ทำให้การเข้าโค้งนุ่มนวลแต่ยังคงความแม่นยำตามสไตล์ของ Honda หัวใจสำคัญของ Civic X U G คือเครื่องยนต์เบนซินเทอร์โบชาร์จขนาด หนึ่งจุดห้า ลิตรที่ให้กำลังสูงสุด หนึ่งร้อยแปดสิบสอง แรงม้าและแรงบิด สองร้อยสี่สิบ นิวตันเมตร พร้อมระบบเกียร์อัตโนมัติ ซี วี ที ที่ตอบสนองได้อย่างต่อเนื่องและประหยัดน้ำมันยิ่งขึ้น Honda ยังให้ทางเลือกกับเครื่องยนต์ไฮบริด E H E V ซึ่งเป็นระบบขับเคลื่อนไฟฟ้าแบบใหม่ที่ผสมผสานพลังงานจากมอเตอร์ไฟฟ้าและเครื่องยนต์เบนซินเพื่อให้ได้สมรรถนะที่แรงแต่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม ภายในห้องโดยสารของ Civic X U G สองพันยี่สิบหก ถูกออกแบบให้เรียบหรูและเทคโนโลยีล้ำสมัย เบาะนั่งแบบสปอร์ตหุ้มด้วยหนังแท้ ปรับไฟฟ้าได้หลายทิศทางหน้าจอสัมผัสขนาด สิบจุดสอง นิ้วที่รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto พร้อมระบบเสียงระดับพรีเมียมจาก Bose ที่ให้คุณภาพเสียงรอบทิศทางระบบปรับอากาศแบบอัตโนมัติแยกอุณหภูมิซ้ายขวา และไฟ Ambient Light ที่สร้างบรรยากาศหรูภายในห้องโดยสารได้อย่างลงตัว ในด้านเทคโนโลยีความปลอดภัย Honda Civic X U G มาพร้อมกับระบบ Honda Sensing รุ่นล่าสุดที่ประกอบด้วยระบบเตือนการชนด้านหน้าและช่วยเบรกอัตโนมัติ ระบบควบคุมความเร็วแบบแปรผันตามรถคันหน้า ระบบช่วยควบคุมรถให้อยู่ในเลนระบบเตือนเมื่อรถออกนอกเลน และระบบช่วยควบคุมพวงมาลัยอัตโนมัติ รวมถึงระบบกล้องรอบคัน สามร้อยหกสิบ องศาที่ช่วยเพิ่มความมั่นใจในการขับขี่ทุกเส้นทาง นอกจากนี้ Civic X U G ยังมาพร้อมเทคโนโลยีใหม่อย่างระบบ Honda Connect ที่ให้เจ้าของรถสามารถตรวจสอบสถานะของรถผ่านแอปพลิเคชันบนมือถือได้แบบเรียลไทม์ ไม่ว่าจะเป็นการล็อกประตูการตรวจสอบระดับน้ำมัน การแจ้งเตือนบำรุงรักษา หรือแม้แต่การติดตามตำแหน่งของรถ ซึ่งเป็นฟีเจอร์ที่ช่วยเพิ่มความสะดวกและความปลอดภัยในชีวิตประจำวัน ด้านการขับขี่ Civic X U G ให้ประสบการณ์ที่ทั้งสปอร์ตและนุ่มนวล พวงมาลัยไฟฟ้าแบบ อี พี เอส ถูกปรับให้มีความแม่นยำสูงการเร่งแซงทำได้มั่นใจระบบเบรกตอบสนองไวและมั่นคงการเก็บเสียงภายในห้องโดยสารดีขึ้นกว่ารุ่นก่อนอย่างชัดเจน เนื่องจากใช้วัสดุดูดซับเสียงชนิดใหม่ในหอลายจุดทั่วตัวรถ ซึ่งทำให้ผู้ขับรู้สึกเงียบสงบแม้ในขณะขับด้วยความเร็วสูง Honda ยังเน้นในเรื่องของความประหยัดพลังงาน โดยอัตราสิ้นเปลืองน้ำมันเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ สิบแปดถึงยี่สิบสอง กิโลเมตรต่อลิตรขึ้นอยู่กับรุ่นเครื่องยนต์และรูปแบบการขับขี่ ซึ่งถือว่าเป็นตัวเลขที่ยอดเยี่ยมสำหรับรถในกลุ่มซีดานขนาดกลาง เมื่อพูดถึงราคาคาดการณ์ในตลาดต่างประเทศ Honda Civic X U G ปี สองพันยี่สิบหก คาดว่าจะมีราคาเริ่มต้นที่ประมาณ สองหมื่นเก้าพัน ดอลลาร์ หรือราวๆ หนึ่งจุดศูนย์ห้า ล้านบาทไทย ส่วนในตลาดเอเชียรวมถึงประเทศไทย ราคาจะขึ้นอยู่กับภาษีนำเข้าและสเปคที่เลือก แต่คาดว่าจะอยู่ในช่วงระหว่าง หนึ่งจุดหนึ่ง ถึง หนึ่งจุดสี่ ล้านบาท ซึ่งถือว่าคุ้มค่ากับสิ่งที่ Honda จัดมาให้ทั้งในด้านดีไซน์สมรรถนะและเทคโนโลยี โดยรวมแล้ว Honda Civic X U G สองพันยี่สิบหก เป็นรถที่ยกระดับมาตรฐานของซีดานยุคใหม่ทั้งในแง่ของดีไซน์ ความปลอดภัย และเทคโนโลยีการขับขี่อัจฉริยะ เหมาะกับทั้งวัยทำงานและคนที่ชอบรถแนวสปอร์ตหรูที่ขับสนุกและประหยัด อย่าลืมกดติดตามช่อง HA Auto Review เพื่อรับชมรีวิวรถใหม่ๆก่อนใคร และถ้าคุณชอบคลิปนี้ฝาก